สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะเด็กๆในเรื่องการอ่านคำในภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆดูที่หน้าจอ PowerPoint นะคะ การอ่านคำนะคะที่มีตัวการันนะคะ การอ่านคำที่มีตัวการันก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าตัวการันนะคะ คืออย่างไรนะคะ ตัวการันนะคะก็คือตัวอักษรนะคะที่มีทัณฑฆาตนะคะ หรือว่าพวกเราจะชอบเรียกว่าตัวการันนั่นเองนะคะ เป็นตัวอักษรที่จะไม่ออกเสียงนะคะ ไม่ออกเสียง พูดนะ เป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงนะคะ อย่างเช่น คำว่าโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์เห็นไหมคะว่าถึงแม้จะมีทหารการันนะคะ เราไม่ได้ออกเสียงพยัญชนะที่มีตัวการันนะคะ เราจะอ่านว่าโทรศัพท์นะ ต่อมานะคะคำว่าราชสีห์นะคะ อ่านว่าราชสีห์นะคะ พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ กรอบนะคะ กาฬสินธุ์เด็กๆเห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าจะมีตัวการันนะคะหอหีบการันยอยักษ์การันนะคะ เวลาพวกเราอ่านเราจะไม่อ่านนะคะ ตัวที่มีตัวการันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การอ่านอักษรย่อนะคะ การอ่านอักษรย่อนะคะ อักษรย่อเด็กๆต้องรู้ก่อนว่าอักษรย่อนะคะ คือตัวอักษรที่ใช้ย่อคำนะคะ หรือข้อความนะคะให้สั้นลงเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเขียนนะคะ โดยจะมีเครื่องหมายนะคะ มหัพภาคนะคะกำกับไว้ท้ายอักษรย่อ การอ่านอักษรย่อเนี่ยจะต้องอ่านเป็นคำเต็มนะคะ อ่านเป็นคำเต็มอย่างเช่น ถอถุงจุดนะคะ ถอถุงจุดย่อมาจากถนน ถนนนะคะ อ่านว่าถนนนะคะ ถนนนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ อจุดนะคะ อจุดย่อมาจากอาจารย์นะคะ อ่านว่าอาจารย์นะ ต่อมานะคะ รอพอจุดนะคะ รอพอจุดย่อมาจากโรงพยาบาลนะคะ อ่านว่าโรงพยาบาลนะ ต่อมานะคะ อ่าคำว่า อ่า มีนาคมใช่ไหมคะ ที่พวกเราชอบเขียนกันนะคะ เวลาเราอ่านเราต้องอ่านเต็ม แต่ว่าเวลาเราเขียนเราจะต้องเขียนย่อนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ รู้หรือไม่อักษรย่อบางคำนะคะ มีหลายความหมาย เวลาเราอ่านเราจึงต้องดูบริบทว่าควรอ่านเป็นคำใดนะคะ เช่นรอรอจุดนะ อย่างเช่นคำว่ารอรอจุดนะคะ ก็คือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนกับโรงแรมนะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าในบริบทนั้นนะคะ ต้องใช้คำว่าโรงเรียนหรือว่าโรงแรมต้องอ่านบริบทอ่าประโยคด้วยนะคะ อย่างเช่นรอรอจุดของฉันเลิกตอนบ่ายสามโมงครึ่งเด็กๆสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่ารอรอจุดเนี่ยนะคะคือโรงเรียนนะคะอ่ะส่วนรอรอจุดนะคะที่ครอบครัวฉันพักตอนไปหัวหินเนี่ยสวยมากนะคะรอรอจุดตรงนี้ก็คือโรงแรมนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเรามาดู การอ่านนะคะการอ่านเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ การอ่านเครื่องหมายวรรคตอนนะคะเครื่องหมายวรรคตอนนะคะก็คือเครื่องหมายนะคะที่ใช้เขียนประกอบตัวอักษรตัวเลขคำประโยคหรือข้อความนะคะซึ่งก็มีหลายเครื่องหมายด้วยกันเช่นวงเล็บนะคะวิธีเราวิธีการอ่านวงเล็บนะเด็กๆดูนะคะให้อ่านว่า วงเล็บเปิดนะคะแล้วก็อ่านคำหรือข้อความนั้นนะคะแล้วบอกว่าวงเล็บปิดนะคะอันนี้คือเป็นการอ่านวงเล็บที่ถูกต้องนะคะอย่างเช่นพระสุนทรโวหารวงเล็บเปิดผู้วงเล็บปิดนะคะอ่าแบบนี้นั่นเองนะคะพระสุนทรโวหารวงเล็บเปิดผู้วงเล็บปิดนะคะต่อมานะคะดอกกุหลาบนะคะ มอนวงเล็บเปิดดอกยี่สุนนะคะวงเล็บปิดนะคะให้อ่านแบบนี้นะ ต่อมานะคะเด็กเด็กๆมาดูนะคะไม้ยมกนะคะ ไม้ยมกนะคะวิธีการอ่านคำที่มีไม้ยมกนะคะให้อ่านซ้ำคำหรือวลีนะคะที่มีไม้ยมกอยู่ด้านหลัง หนึ่งครั้งโดยไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะโดยไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายอย่างเช่น เด็กๆเล่นว่าวนะคะอ่านว่าเด็กๆเล่นว่าวนั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นสุนัขตัวใหญ่มากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นดอกไม้ชนิดต่างๆอ่านว่าดอกไม้ชนิดต่างๆเห็นไหมคะเป็นการซ้ำคำนะคะ ต่อมานะคะไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่มีวิธีการอ่านคำที่มีไปยานใหญ่นะคะให้เราอ่านคำหรือข้อความที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายนะคะแล้วก็ตามด้วยคำว่าละและอื่นๆนั่นเองอ่ะอย่างเช่น นะคะ จะใช้คำว่าละหรือว่าและอื่นๆก็ได้นะอย่างเช่นผักสีเขียวมีหลายชนิด เช่นแตงกวากะหล่ำปีบรอกโคลีนะคะ และอื่นๆนะคะและอื่นๆนั่นเองหรือว่าละก็ได้นะคะต่อมานะคะประเทศไทยมีผลไม้มากมายเช่นทับทิมสับปะรดแตงโมนะคะให้เด็กๆอ่านว่าประเทศไทยมีผลไม้มากมายเช่นทับทิมสับปะรดแตงโมและอื่นๆนะคะประมาณนี้นะอ่ะทีนี้นะคะก็จบการนำเสนอแล้วนะคะ มีให้เด็กๆนะคะไปทำแบบฝึกหัดนะคะเล่มเดิมของพวกเราเลยนะคะก็คือเล่มนี้นะคะเล่มสีเหลืองแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะเด็กๆเปิดไปที่หน้า หน้าที่หกนะคะ นี่หน้าที่หกนะคะ หน้าที่หกนะ เปิดไปที่หน้าหกนะ หน้าหกนะคะ เติมตัวการันที่กำหนดนะคะ ลงในคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำแรกคำว่าเจตนารมณ์นะคะ เจตนารมณ์ตัวการันที่ถูกต้องก็คือนอนเนนการันนั่นเองนะคะ นอนเนนการันนะ ต่อมาคำว่าสิงห์นะคะ ก็คือหอหีบการันไม่ยากนะคะ ต่อมาให้เด็กๆทำข้อที่สี่ด้วยเขียนคำเต็มของอักษรย่อต่อไปนี้ อย่างเช่นสส สสคือย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ อสมท ย่อมาจากองค์การสื่อสารมวลชนนะคะ แห่งประเทศไทยนะคะ เด็กๆสามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แล้วก็อ่ะงานนะคะ มีเพิ่มเติมด้วยนะคะ ในข้อที่ห้า หน้าเจ็ดนะคะ ข้อที่ห้าหน้าเจ็ดนะคะ ข้อที่ห้าหน้าเจ็ดก็คือให้เติมเครื่องหมายวรรคตอนที่เหมาะสมลงในประโยคต่อไปนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมลงในประโยคได้เลยนะคะ ซึ่งครูขนมจีนได้สอนไปแล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ